สวัสดีค่ะ วันนี้นุชจะพาทุกคนมาฉาบกล้วยหอมนะคะ อันนี้ก็การปอกเปลือกนะคะ แช่น้ำเกลือแล้วก็เอามาแช่น้ำปูนใสนะคะ ตอนนี้กำลังปอกอยู่นะคะ อันนี้ก็กล้วยที่ปอกแล้วนะคะ จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีมีดสไลด์ แล้วก็มีที่ตักนะคะ แล้วก็ตั้งน้ำมันให้มันร้อน ร้อน ถือว่าร้อนจัดเลยนะคะ แล้วก็ค่อยเอากล้วยลงนะคะ นี่ก็จะเป็นน้ำมันที่กำลังตั้งอยู่นะคะ ต้องซื้อที่ตักใหญ่แบบนี้แล้วก็กระด้งนะคะ นุชจะซื้อมาสองอันนะคะ แล้วก็มีดสไลด์ก็จะเป็นมีดสไลด์ธรรมดานะคะ ก็ยังใช้ได้นะคะ ที่ทำทำไมต้องใส่กระด้งก็คือว่าถ้าพักเอาไว้แบบธรรมดาก็จะไม่ค่อยสะดวกนะคะ ถ้าใส่ในกระด้งเวลาเราทอดออกมาแล้วก็สลับกันไปสลับกันมา แล้วก็ค่อยใส่ในถุงนะคะ แล้วก็มัดให้มันแน่นนะคะ อย่าให้มีลมเข้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นกล้วยที่ทอดแล้วรอบหนึ่งนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เสียงก็จะเชาะเชาะเลยนะคะ อันนี้คือการทอดนะคะ สไลด์ลงไปนะคะ คือถ้าบางคนก็ถ้าไม่ค่อยถนัดเราก็สามารถใส่ถุงมือได้นะคะ น้ำมันระวังน้ำมันร้อนแล้วก็จะกระเด็นนะคะ ใส่แบบนี้นะคะ คลิปนี้เพราะว่านุชตัดต่อไม่ค่อยเป็นนะคะ ก็เลยเอาคลิปที่ทอดกับคลิปที่ทอดเสร็จแล้วมาสลับกันนะคะทุกคน แล้วก็วิธีการฉาบก็ยังไม่ละเอียดนะคะ นุชจะมาทอดอทอดแล้วก็ทำคลิปลงอีกทีหนึ่งอีกคลิปหนึ่งนะคะที่การฉาบการฉาบกล้วยให้มันละเอียดกว่านี้นะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งจะมาทำให้ดูละเอียดกว่านี้ แล้วก็วิธีการฉาบนะคะสำหรับน้ำหนึ่งแก้วนะคะน้ำตาลแปดร้อยกรัม แล้วก็เนยเนยประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม แล้วก็เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ นี่นะคะเป็นน้ำเชื่อมที่นุชบอกนะคะ บอกสูตรนะคะ แล้วก็เอามาราดลงไป ราดลงไปแบบนี้เสร็จนะคะ ต้องทอดอีกรอบนึงนะคะ เพราะว่านุชลืมกดทอด นุชลืมกดถ่ายนะคะ ก็เลยไม่ได้เอามาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ แล้วก็ต้องเขย่านะคะ ชุกชุกชุกเสร็จปุ๊บนะคะ ก็จะจะได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือกล้วยที่จะฉาบนะคะ นี่คือฉาบเสร็จเรียบร้อยเอามาขึงหรือว่ามาพักไว้นะคะ แล้วเราค่อยนำไปใส่ในกระปุกนะคะ อันนี้นะคะใส่ในกระปุกเรียบร้อยนะคะ ทุกคนขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เป็นกำลังใจให้นุชด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ